วันนี้ก็จะมาพูดถึงมาตรฐาน ISO 29110 นะครับ ก็เป็นมาตรฐานสากลที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือองค์กรขนาดเล็ก ในการบริหารจัดการโครงการซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ มาตรฐานนี้ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับองค์กรที่มีบุคลากรน้อยกว่า 25 คนนะครับ หรือ Very Small Entity นะครับ VSE นะครับ มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความสามารถในการแข่งขันขององค์กรนะครับ ก็ประกอบด้วยหลักการ นะครับ เช่นการบริหารจัดการโครงการนะครับ มาตรฐานนี้เน้นการจัดการโครงการให้มีการวางแผน การดำเนินการ การตรวจสอบและการปรับปรุงอย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อให้โครงการเสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนด และอยู่ในงบประมาณที่กำหนดนะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ยังครอบคลุมถึงกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่งรวมถึงการวิเคราะห์ความต้องการ การออกแบบ การทดสอบ และส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับ การประยุกต์ใช้กระบวนการนะครับ ก็ถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการนำไปใช้ เหมาะสมกับขนาดขององค์กร ไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับ สามารถปรับให้ เข้ากับลักษณะของงานที่องค์กรดำเนินการอยู่นะครับ การตรวจสอบและการปรับปรุงนะครับ ก็ เน้นเรื่องการ ปรับปรุงกระบวนการภายในองค์กรอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีการวัดผล และตรวจสอบเพื่อปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตอนนี้มาตรฐาน ISO 29110 เนี่ยก็ จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ ในเรื่องของกระบวนการบริหารจัดการโครงการนะครับ Project Management Process นะ PM และกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ Software Implementation Process SI นะครับ โดยกระบวนการเหล่านี้ประกอบด้วยขั้นตอนที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะครับ ลองมาดู ตัวแรกก่อนกระบวนการบริหารจัดการโครงการนะครับ Project Management Process นะครับ ภายใต้มาตรฐาน ISO 29110 เนี่ย ก็ จะมีกระบวนการที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้องค์กรขนาดเล็ก สามารถดำเนินการบริหารจัดการโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบนะครับ เช่น การเริ่มต้นโครงการนะครับ Project Initial นะครับ ก็เป็นการระบุขอบเขตงานและวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน รวมถึงการระบุเป้าหมายของโครงการและความสำเร็จที่คาดหวังนะครับ การแต่งตั้งผู้จัดการโครงการ การเลือกผู้รับผิดชอบหลักในการดำเนินการโครงการนะครับ ซึ่งจะดูแลการจัดการทรัพยากร เวลาแล้วก็บุคลากรนะครับ ต่อมาการวางแผนโครงการนะครับ Project Planning ก็จะเป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงาน การจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมที่ต้องดำเนินการในโครงการนะครับ การจัดทำตารางเวลานะครับที่ชัดเจนเพื่อให้ทราบเวลาที่ใช้ในการดำเนินการในแต่ละขั้นตอนนะครับ การจัดสรรทรัพยากรนะครับ ก็เป็นการดูว่า ทรัพยากรอะไรที่จำเป็นสำหรับในโครงการครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากร วัสดุอุปกรณ์และงบประมาณเป็นต้นครับ การวางแผนสำหรับการสื่อสารนะครับ ก็เป็นการกำหนดวิธีการสื่อสารระหว่างทีมงาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้จัดการโครงการ เพื่อให้ทุกคนทราบถึงความคืบหน้าและปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการติดตามและควบคุมโครงการนะครับ ต้องมีการติดตามสถานะและความคืบหน้าของงาน นะครับที่ดำเนินการเมื่อเทียบกับแผนที่วางไว้นะครับ มีการระบุความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในโครงการ และการวางแผนเพื่อจัดการและลดความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับ มีการจัดการการเปลี่ยนแปลงในโครงการอย่างเป็นระบบเพื่อให้แน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมาย หรือความสำเร็จของโครงการนะครับ การประเมินและทบทวนโครงการนะครับ ก็จะต้องมีการตรวจสอบ การประเมินผลการดำเนินงานของโครงการตามเกณฑ์ที่กำหนด นะครับเพื่อเป็นการวัดความสำเร็จและประสิทธิภาพนะครับ ต้องมีการทบทวนกระบวนการและผลลัพธ์ของโครงการ เพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์ และนำไปปรับปรุงกระบวนการในอนาคตนะครับ ต่อมาการปิดโครงการนะครับ ก็ต้องมีการส่งมอบโครงการ การส่งมอบผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สร้างขึ้นตามข้อกำหนดของโครงการให้กับลูกค้า หรือผู้ใช้งานนะครับ การจัดทำเอกสารสรุปผลการดำเนินงาน และเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะครับ การประเมินผลการปิดโครงการนะครับ การเรียนรู้จากประสบการณ์ เพื่อใช้ในการพัฒนากระบวนการในโครงการถัดไปนะครับ ต่อมาการสื่อสารและการจัดการผู้มีส่วนได้ ส่วนเสียนะครับ ก็จะเป็นการรักษาความสัมพันธ์ การสื่อสารที่ดีระหว่างผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด เพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีความเข้าใจตรงกันนะครับ มีการสนับสนุนการดำเนินงานโครงการนะครับ โอเค อันนี้ ลองมาดูเรื่องกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ก็เป็น หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งหลักๆ Software Implementation Process หรือ SI นะครับ ภายใต้มาตรฐาน ISO 29110 เนี่ยก็จะ มีกระบวนการที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้องค์กรขนาดเล็กสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามความต้องการของลูกค้านะครับ ก็จะประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆนะครับ เช่น การวิเคราะห์ความต้องการนะครับ การรวบรวมความต้องการ การสื่อสารกับลูกค้านะครับ เพื่อรวบรวมความต้องการและความคาดหวังเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่ต้องการพัฒนานะครับ การวิเคราะห์และจัดลำดับความสำคัญนะครับ ก็ต้องมีการวิเคราะห์ความต้องการเพื่อระบุฟังก์ชันหลัก จัดลำดับความสำคัญของฟังก์ชันที่ต้องพัฒนานะครับ การออกแบบซอฟต์แวร์นะครับ การออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรมของซอฟต์แวร์นะครับ รวมถึงการกำหนดโมดูลต่างๆ การเชื่อมโยงระหว่างโมดูลนะครับ มีการออกแบบรายละเอียดของฟังก์ชัน และส่วนประกอบภายในซอฟต์แวร์ รวมถึงการกำหนดวิธีการทำงานของแต่ละโมดูลนะครับ มีการพัฒนาและทดสอบนะครับ การเขียนโค้ดตามแบบที่ออกแบบไว้นะครับ เพื่อสร้างซอฟต์แวร์ที่ตรงกับข้อกำหนดและความต้องการของลูกค้านะครับ มีการทดสอบแต่ละโมดูลหรือหน่วยงานย่อยนะครับของซอฟต์แวร์เพื่อให้แน่ใจว่าฟังก์ชันแต่ละส่วนทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ มีการทดสอบการทำงานร่วมกันของโมดูลต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดในการทำงานร่วมกันนะครับ มีการทดสอบซอฟต์แวร์ทั้งหมดในภาพรวมนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าทำงานได้ตามข้อกำหนดและไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ มีการทดสอบร่วมกับลูกค้านะครับ User Acceptance Testing นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าซอฟต์แวร์ตรงกับความต้องการและพร้อมสำหรับการนำไปใช้งานนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะมีการส่งมอบและการบำรุงรักษานะครับ การส่งมอบซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับที่พัฒนาสำเร็จให้กับลูกค้าเนี่ยพร้อมทั้งต้องมีการจัดทำเอกสารประกอบและคู่มือการใช้งานนะครับ มีการจัดอบรมให้ผู้ใช้นะครับ การสนับสนุนการใช้งานซอฟต์แวร์ในช่วงแรกนะครับ การบำรุงรักษาซอฟต์แวร์นะครับ มีการดูแลรักษาและปรับปรุงซอฟต์แวร์หลังจากการส่งมอบนะครับ เพื่อแก้ปัญหาปรับปรุงฟังก์ชันต่างๆ ตามความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่อมาเป็นการปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีการวัดผลและการประเมินผลนะครับ มีการทบทวนและปรับปรุงกระบวนการนะครับ แล้วก็ปรับปรุงวิธีการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของซอฟต์แวร์นะครับ มีการจัดการด้านเอกสารนะครับ เป็นเอกสารประกอบนะครับ ทุกขั้นตอน เช่น ข้อกำหนดการออกแบบ เอกสารทดสอบ คู่มือผู้ใช้นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนสำหรับการดำเนินงานและบำรุงรักษาซอฟต์แวร์ในอนาคตนะครับ มีการเก็บรักษาและปรับปรุงเอกสารนะครับเพื่อให้ทันสมัยและสอดคล้องกับซอฟต์แวร์ที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะครับ นี้มาตรฐาน ISO 29110 เนี่ยนะครับก็ยังมีประโยชน์ นะครับกับองค์กรขนาดเล็กนะครับ Very Small Entity นะครับที่ทำงานด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือระบบต่างๆนะครับโดยประโยชน์หลักๆของมาตรฐานนี้นะครับเช่น เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโครงการนะครับ โดยให้แนวทางที่ชัดเจนในการวางแผนติดตามควบคุมโครงการ นะครับ ช่วยลดความเสี่ยงในการดำเนินโครงการและเพิ่มโอกาสในการสำเร็จ เพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับ เน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าผ่านกระบวนการที่เป็นระบบและสามารถตรวจสอบได้ นะครับช่วยให้องค์กรสามารถผลิตซอฟต์แวร์หรือระบบที่มีคุณภาพสูงตรงกับความต้องการและความคาดหวังของลูกค้านะครับ ลดความเสี่ยงและความผิดพลาดนะครับ การใช้มาตรฐานนี้ช่วยให้องค์กรสามารถระบุและจัดการความเสี่ยงในโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับลดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการพัฒนา เสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ การใช้มาตรฐานในการพัฒนาซอฟต์แวร์นี้นะทำให้องค์กรสามารถแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการรักษาคุณภาพและประสิทธิภาพ ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ เพิ่มโอกาสในการแข่งขันนะครับเนื่องจากสามารถแสดงถึงความสามารถในการบริหารจัดการโครงการและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเนี่ยซึ่งเป็นจุดขายที่สำคัญในการแข่งขันในตลาดนะ ช่วยลดต้นทุนและเวลาในการพัฒนา นะครับช่วยให้องค์กรเนี่ยลด ความสิ้นเปลืองในทรัพยากรและเวลาทำให้การพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามกำหนดของเวลานะครับ ช่วยเรื่องการปรับปรุงกระบวนการ อย่างต่อเนื่องนะครับก็ช่วยให้องค์กรสามารถพัฒนากระบวนการทำงานผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มความสามารถในการปรับตัวและพัฒนา ศักยภาพขององค์กรนะครับ การสนับสนุนการเติบโตขององค์กรนะครับ เป็นการวางรากฐานกระบวนการที่มั่นคงและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งสามารถขยายขอบเขตการทำงานได้ตามการเติบโตขององค์กร นะครับแล้วก็เป็นการสร้างมาตรฐานในองค์กรนะครับ คราวนี้ลองมาดูเรื่องของ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐาน ISO 29110 นะครับ ก็ จะ แบ่งออกได้เป็น 10 หัวข้อหลักๆนะครับ ข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเอกสารแนะนำมาตรฐานนะครับ Overview Document นะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงภาพรวมของมาตรฐาน ISO 29110 ครับวัตถุประสงค์ขอบเขต เป้าหมายของมาตรฐานนี้นะครับโดยเหมาะสำหรับผู้บริหารผู้ที่สนใจในมาตรฐานเพื่อทำความเข้าใจเบื้องต้นนะครับ ข้อ2นะครับเอกสารกรอบแนวคิดและหลักการนะครับ Framework and Concept นะครับก็จะเป็นการระบุกรอบแนวคิดแนวทางการดำเนินงานการจัดหมวดหมู่ของมาตรฐาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างสอดคล้องและมีระบบ 3. เอกสารเกี่ยวกับรายละเอียดกระบวนการนะครับ ก็จะเป็นการระบุรายละเอียดของกระบวนการที่จำเป็นต้องมีในแต่ละประเภทขององค์กรหรือโครงการนะครับเช่น บริหารจัดการโครงการการพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นต้น นะครับโดยมีการจัดทำกระบวนการที่แนะนำและปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมขององค์กร 4. เอกสาร เกี่ยวกับคำแนะนำการนำไปใช้นะครับ ก็เป็นการให้แนวทางในการนำกระบวนการที่กำหนดไว้ในมาตรฐานเนี่ยไปปฏิบัติใช้งานจริงในองค์กร รวมถึงปรับกระบวนการให้เหมาะสมกับขนาดและความซับซ้อนของโครงการนะครับ 5. ก็จะเป็นเรื่องเอกสารเกี่ยวกับการประเมินผลการตรวจสอบนะครับ เป็นการระบุข้อกำหนดและเกณฑ์สำหรับการประเมิน และรับรองการดำเนินงานตามมาตรฐาน ISO 29110 ในแต่ละขั้นตอนนะครับ 6 เนี่ยก็จะเป็นเอกสารที่สำคัญและเกี่ยวกับการวางแผนและบริหารจัดการโครงการนะครับ Project Management Documentation นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ เช่นแผนการบริหารโครงการนะครับก็เป็นเอกสารที่สรุปการวางแผนทั้งหมดของโครงการ ขอบเขตวัตถุประสงค์ แผนการทำงานที่จำเป็นนะครับ สโคปนะครับ กำหนดเวลาและระยะเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนนะครับ เรื่องทรัพยากรบุคลากรเครื่องมืองบประมาณที่ใช้ในโครงการนะครับ แนวทางในการระบุและจัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ตารางเวลาและทรัพยากรนะครับก็จะเป็นเอกสารที่จัดทำเพื่อวางแผนติดตามตารางเวลารวมถึงการจัดการทรัพยากรที่จำเป็นนะครับ เช่น แผนงานนะครับการแบ่งงานออกเป็นกิจกรรมย่อยๆเพื่อให้มีการติดตามและควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ แผนการจัดการทรัพยากรการระบุและจัดการทรัพยากรบุคลากรอุปกรณ์งบประมาณ นะครับให้กับกิจกรรมต่างๆนะครับตารางการทำงานนะครับก็แสดงภาพรวมของตารางเวลาความคืบหน้าในการดำเนินงานนะครับ ต่อมาเป็นเอกสารเกี่ยวกับ การจัดการความเสี่ยงนะครับก็จะเป็น เอกสารที่ระบุถึงวิธีการและแนวทางในการจัดการความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับ โครงการนะครับ เช่นรายชื่อของความเสี่ยงนะครับการประเมินระดับความเสี่ยงและผลกระทบนะครับ แนวทางในการจัดการและลดผลกระทบของความเสี่ยงครับ ต่อมาก็จะเป็นเอกสารที่ เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับช่องทางในการสื่อสารระหว่างทีมงานนะครับ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นการกำหนดขั้นตอนในการจัดการและอนุมัติการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในโครงการนะครับ กระบวนการขอการเปลี่ยนแปลงนะครับ การประเมินผลกระทบ การติดตามและการควบคุมนะครับ ต่อมาเป็นเอกสารรายงานความคืบหน้านะครับ ก็ที่จะ ใช้บันทึกสถานะและความคืบหน้าของโครงการ ตามที่วางแผนไว้นะครับ ว่าสถานะของกิจกรรมเป็นอย่างไรนะครับ มีปัญหาและอุปสรรคหรือไม่นะครับ ความคืบหน้าตามแผนงานนะครับ <coughs> เอกสารปิดโครงการนะครับ ก็เป็นเอกสารที่จะทำเมื่อโครงการเสร็จสิ้น เพื่อสรุปผลการดำเนินงานและการปิดโครงการนะครับ เช่น การส่งมอบรายการของงานหรือผลิตภัณฑ์ที่ส่งให้กับลูกค้า รายงานสรุปนะครับ ผลการดำเนินงานของโครงการรวมถึงวิเคราะห์ผลลัพธ์และการเรียนรู้จากโครงการที่ผ่านมานะครับ การทบทวนโครงการนะครับ ก็เพื่อที่จะเรียนรู้และนำไปปรับปรุงในอนาคตนะครับ โอเค คราวนี้มาดูข้อ 7 นะครับ เอกสารการวิเคราะห์และออกแบบนะครับ Analysis and Design Document นะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่รวบรวมและวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้านะครับ มีเอกสารที่ระบุรายละเอียดการออกแบบสถาปัตยกรรมโมดูลต่างๆของซอฟต์แวร์นะครับ ข้อ 8 นะครับ เอกสารการทดสอบและการตรวจสอบนะครับ มีแผนการทดสอบ เอกสารที่ระบุวิธีการและขอบเขตการทดสอบของซอฟต์แวร์นะครับ มี Test Report นะครับ เอกสารที่บันทึกผลลัพธ์ของการทดสอบแต่ละขั้นตอนรวมถึงปัญหาและข้อบกพร่องที่พบนะครับ มีการ ทดสอบการยอมรับนะครับ ก็จะเป็น acceptance test เป็นเอกสารที่แสดงผลการทดสอบที่ดำเนินการร่วมกับลูกค้านะครับ เพื่อยืนยันว่าซอฟต์แวร์ตรงกับความต้องการหรือไม่นะครับ ข้อ 9 เป็นเอกสารการส่งมอบและ การบำรุงรักษานะครับ ก็จะเป็นคู่มือผู้ใช้ user manual เอกสารที่ให้ข้อมูลวิธีการใช้งานซอฟต์แวร์แก่ผู้ใช้งานนะครับ คู่มือการบำรุงรักษานะครับ เอกสารที่ระบุถึงวิธีการบำรุงรักษาและแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับซอฟต์แวร์นะครับ ข้อ 10 นะครับ สุดท้ายก็เป็นเอกสารการปรับปรุงกระบวนการนะครับ Process Improvement นะครับ ก็จะเป็นรายงานการทบทวนกระบวนการนะครับ เอกสารที่บันทึกการทบทวนและประเมินผลกระบวนการพัฒนาและบริหารจัดการโครงการนะครับ มีเอกสารที่ระบุแนวทางและวิธีการปรับปรุงกระบวนการนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพนะครับ โอเค คราวนี้ ก็จะลองมาดูว่า ISO 29110 เนี่ยนะครับ มีหลายเวอร์ชันนะครับ ที่มุ่งเน้นไปที่ความต้องการและขนาดขององค์กรต่างๆนะครับ โดยแต่ละเวอร์ชันเนี่ยมีการปรับปรุงและขยายขอบเขตเพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายขององค์กรขนาดเล็กนะครับ ก็ลองมาดูกันว่ามีเวอร์ชันหลักๆ มีเวอร์ชันอะไรบ้างนะครับ ISO นะครับ TR 29110-1 2016 นะครับ Overview นะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงภาพรวมของมาตรฐาน ISO 29110 ข้อกำหนดพื้นฐานโครงสร้างของมาตรฐานนะครับ ก็อันนี้ก็จะช่วยให้องค์กรเข้าใจถึงหลักการและแนวทางของมาตรฐานก่อนที่จะดำเนินการตามข้อกำหนดที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ต่อมาเป็น ISO 29110-4 2018 นะครับ Process Profile นะครับ ก็จะเน้นที่การพัฒนากระบวนการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน โดยกำหนดกรอบแนวคิดและรายละเอียดของกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์นะครับเป็นการให้คำแนะนำรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการที่เหมาะสมสำหรับองค์กรขนาดเล็กในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ต่อมานะครับ ISO 29110-5 2018 นะครับ Management and Engineering Guide นะครับ ก็เป็นการให้คำแนะนำและแนวทางในการจัดการโครงการและการพัฒนาซอฟต์แวร์ รวมถึงการประเมินผลนะครับสนับสนุนองค์กรในด้านการบริหารจัดการโครงการและการพัฒนาซอฟต์แวร์ โดยให้แนวทางที่ชัดเจนนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ISO 29110-6 2018 นะครับ Certification นะครับ ก็ระบุถึงข้อกำหนดสำหรับการรับรองมาตรฐาน ISO 29110 นะครับ กระบวนการในการประเมินการรับรองการปฏิบัติตามมาตรฐานนะครับ ก็เป็นการให้กรอบในการตรวจสอบและรับรององค์กรที่ปฏิบัติตามมาตรฐาน เพื่อให้ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการนะครับ ต่อมาเป็น ISO 29110-3 2018 นะครับ Life Cycle Profile นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ครอบคลุมการพัฒนาการจัดการวงจรชีวิตของซอฟต์แวร์ โดยระบุประเภทของโปรไฟล์ที่องค์กรสามารถใช้งานในการจัดการและพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะช่วยให้องค์กรเนี่ยเลือกโปรไฟล์ที่เหมาะสมกับประเภทขององค์กรและกระบวนการที่กำลังพัฒนาหรือว่าดำเนินการอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสรุป ISO 29110 ก่อนนะครับ <coughs> ก็ เป็นมาตรฐานสากลที่ออกแบบ มาสำหรับองค์กรขนาดเล็กนะครับ VSE เพื่อช่วยในการจัดการโครงการและพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานนี้เสนอกรอบแนวคิดกระบวนการที่เป็นระบบในการบริหารจัดการโครงการและการพัฒนาซอฟต์แวร์ รวมถึงการวางแผน การติดตาม การควบคุม และการประเมินผลนะครับ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและข้อผิดพลาดในการดำเนินงาน นอกจากนี้นะครับยังช่วยเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์และเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า การนำมาตรฐาน ISO 29110 มาใช้ ในองค์กรเนี่ย ก็ มีการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับ ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน ในทางการตลาดได้มากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ